กปปส.ชุดใหญ่ลุ้นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีก่อการร้ายชัตดาวน์กรุงเทพวันนี้ สุเทพพร้อมกปปส.ชุดใหญ่ลุ้นศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีก่อการร้ายชัตดาวน์กรุงเทพขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์วันนี้ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 27 มิถุนายน 67 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร นายสุเทพ เทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกปปส.พร้อมพวกแกนนำและแนวร่วมกปปส.รวม 37 คนได้เดินทางมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีกบฏกปปส.ชุดใหญ่ สำนวนหลักหมายเลขดำอ247 2561 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 กก.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพ เทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกปปส.กับพวกแกนนำและแนวร่วมกปปส.รวม 37 คนเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏ ก่อการร้าย ยุยงให้หยุดงาน กระทำให้ปรากฏด้วยวาจาหรือวิธีการอื่นใดทำให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักร อั้งยี่ ซ่องโจร มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง บุกรุกในเวลากลางคืนและร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งที่ห้องพิจารณาคดี 704 โดนนายสุเทพกับพวกจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธ และได้รับการประกันตัวและเมื่อปี 2564 ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกแกนนำ 27 คนอาทินายสุเทพให้จำคุก 5 ปี นายชุมพลจุนใสจำคุก 9 ปี 2-4 เดือน นายพุทธิพงษ์ปุณกันจำคุก 7 ปีส่วนจำเลยคนอื่นก็รับโทษลดหลั่นกันไปและบางส่วนศาลพิพากษายกฟ้องอีก 12 คนรวม 39 คนแต่มีจำเลยเสียชีวิตแล้ว 2 คน ด้านนายสุเทพเปิดเผยก่อนขึ้นฟังคำพิพากษาว่าไม่กังวลไม่ว่าคำพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไรก็พร้อมน้อมรับในคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ตัวเองถูกสั่งจำคุกก็ได้เข้าไปนอนเรือนจำ2 คืนก่อนได้รับการประกันตัวออกมาหากคราวนี้ถูกสั่งจำคุกอีกก็คง2 คืนเหมือนเดิมโดยตัวเองได้เตรียมเสื้อผ้าชุดกางเกงขาสั้นมาไว้พร้อมแล้วพร้อมขอบคุณมวลชนที่ยังคงให้กำลังใจถึงทุกวันนี้ ท็อปดารณีนุชจากความล้มเหลวในชีวิตคู่สู่รักครั้งใหม่วัย 56 ปี ท็อปดารณีนุชจากความล้มเหลวในชีวิตคู่สู่รักครั้งใหม่วัย 56 ปีพูดชัดเพิ่งได้สัมผัสรักดีๆโล่งอกลูกเข้าใจความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ชีวิตแม่ม่ายที่หันหลังให้ความรักมานานเกือบ 10 ปีของท็อปดารณีนุชประสุตนาวินซึ่งไม่เคยเชื่อในความรักแต่กล้าเปิดหัวใจอีกครั้งสานรักกับเพื่อนเก่าไมโลที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้นจากที่ต่างคนต่างเติบโตตามทางสู่วันนี้ที่เคียงข้างอย่างเพื่อนแท้เปลี่ยนตำนานรักแรกที่ไม่สมหวังสู่รักครั้งสุดท้ายของกันและกันโดยท็อปควงคู่ไมโลให้สัมภาษณ์ถึงความรักแบบหมดเปลือกเป็นครั้งแรกผ่านรายการคนนี้ต้องถึงบอยโดยนักข่าวตัวแม่ของวงการบันเทิงบอยทิติพรจุติมานนท์ทำหน้าที่พิธีกรล้วงลึกถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ งานนี้ทัพเผยถึงความรักที่เกิดขึ้นอีกครั้งในวัย 56 ปีว่า จริงๆ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งเห็นว่าเขาทักข้อความมาหาเมื่อได้พูดคุยก็รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการที่ปรึกษากับปัญหาชีวิตในช่วงนั้นที่เจออยู่ และได้ให้คำปรึกษาไปหลังจากนั้นได้คุยกันมากขึ้นก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคอเขาทำให้เรายิ้มได้ ทางด้านไมโลที่รอให้รักครั้งนี้สมหวังมานานกว่า 40 ปีเปิดใจว่าแอบชอบทับมาตั้งแต่ม.1 เมื่อรู้ว่าทับมีแฟนก็ไม่ได้บอกความในใจที่ผ่านมาเห็นว่าทับไม่ได้มีใครหลังจากอย่าเลยคิดว่าในเมื่อมีโอกาสก็จะลองเดินหน้าจีบดูสักครั้งขอบคุณทับที่รักกันและรอวันนี้มาตลอด แม้จะมีรักอีกครั้งในวัย 56 ปีแต่ท็อปเล่าว่าไม่กลัวว่าคนจะมองยังไงที่มีความรักในช่วงอายุนี้ความรักครั้งนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจที่อีกฝ่ายเข้ามาเติมเต็มและเพิ่งรู้ว่าการมีความรักดีๆเป็นยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นการมีชีวิตคู่ที่ดีไม่ใช่แค่จะมีความสุขอย่างเดียวแต่เรียนรู้ความทุกข์ไปด้วยกันส่วนเรื่องที่แคร์มากที่สุดคือลูกที่เป็นคนสำคัญในชีวิตท็อปเผยว่าได้พูดกับลูกตรงๆว่าแม่กำลังคบกับผู้ชายที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนลูกมีช็อกไปนิดนึงเพราะแม่เคยพูดว่าจะไม่มีใครในชีวิตต่อเมื่อเวลาผ่านไปลูกก็ได้เห็นว่าแม่ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้กับลูกไว้ว่าจะดูแลลูกอย่างดีในทุกๆอย่างไม่เคยผิดสัญญาลูกก็ได้ยอมรับแฟนใหม่ของแม่ในที่สุดถึงรักครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแต่ทับบอกเตรียมใจไว้เจ็บกับความรักครั้งนี้เสมอไม่มีใครจะรู้อนาคตถึงอย่างนั้นต้องขอบคุณที่ไมโลเข้ามาในชีวิตและไม่เคยยอมแพ้ที่จะพิสูจน์ความจริงจังในตัวเอง โดยในทุกวันนี้ได้ช่วยกันขายหมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียวที่เป็นสูตรจากทางคุณแม่ฝ่ายชายอีกด้วย